นี่คุณผู้ชมผมจะพามาดูอะไรดูนี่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  นี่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 บวก damage สี่เปอร์เซ็นต์ โคตรดีอะอยากได้สูตรไหม อยากได้ไหมไม่อยากได้จริงๆเหรอ สูตรบวกสี่ damage เลยนะ เฮ้ย มา ห้องห้องสวัสดีและยินดีต้อนรับนักผจญภัยเข้าสู่ อี พี ที่หกนะครับอืมอืมอืมหลังจาก part ที่แล้วเราได้ทำการเอ่อตบบอสเหล็กสามตัวไปใช่ไหมดังนั้น part นี้เนี่ยเราจะมาลง jungle เพื่อจัดการบอสแพนเทล่ากันนะบอสเหล็กสามตัวถ้าถูกกำจัดแล้วเนี่ย มันจะเอ่อมีบอสดอกบัวโผล่มานะเออแล้วถ้าเราฆ่าบอสเหล็กสักหนึ่งตัวได้เนี่ยมันจะมีหัวใจทองเกิดตาม jungle นะคุณผู้ชมก็ดูหัวใจผมนี่ได้มาประมาณเอ่อเก้าดวงป่าววะเออผมได้มาประมาณเก้าดวงแล้วดังนั้นผมจะมาหาเพิ่มมาอันนี้ไงเจอแล้วเออผมต้องหาเพิ่มอีกกี่ดวงวะตอนนี้ผมมี ต้องการอีกสิบเอ็ดป่ะมันมีกี่ดวงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนี่ผมก็ได้ทำฟาร์มไว้เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมเออเป็นเขาเขาเรียกว่าฟาร์มหรือเปล่า <laughs> เขาไม่น่าเรียกว่าฟาร์มได้นะมันก็แค่เออทำพื้นที่โล่งๆไว้ให้ เออหัวใจ Life Crystal เกิดนะซึ่งหัวใจเออดวงที่ผมเก็บเก็บมาก่อนหน้านี้ก็มาจากฟาร์มโง่ๆนี่แหละอ่า มีหัวใจเกิดด้วยมึงเกิดได้ไงเนี่ยฮะเจอแล้ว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 หนึ่งอันเจอแล้วหนึ่งอันเฮ้ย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 โอเค เก็บเก็บอืม มีอีกไหมเนี่ยแถวนี้เนี่ยอืมรู้สึกจะไม่มีละสงสัยต้องลงไปหาอ่านี่นี่เฮ้ย mimic mimic เนียนเลยนะเนียนเลยนะกระแทกนะอืม อืม โอเค รู้สึกว่าจะไม่มีแล้วมั้ง โอ้ฟาร์มอุตส่าห์ทำมาตั้งนานเกิดแค่สามอันเองเหรอ โอ้ ไม่เห็นจะเท่เลย
Five minutes later.
โอ้เจอแล้วเจอแล้วโอ้โหกว่าจะเจอหน้าสุดท้ายอืม เก็บมา แค่นี้ก็ครบแล้ว ครบแล้วเตรียมตัวไปเออตบบอสแพนด้ากันดีกว่ามาผมได้ทำพื้นที่สู้ไว้แล้วนะ รีบรีบสู้ดีกว่าไหมไม่งั้น monster แม่งจะโผล่โผล่มาเยอะเกินอ่ะ buff ยาเลยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมได้ทำเออพื้นที่สู้เป็นแบบเออพื้นที่ทั่วไปนะเดี๋ยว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 โอ้โหมึงเยอะเกินไอ้พวกผึ้ง เออแล้วผมก็เนี่ยเนี่ยเป็นมันก็แค่พื้นที่สู้ปกตินะแค่มีเอ่อรูปปั้นโอ้โหมึงเยอะเกินไปละมึงเยอะเกินไปละเดี๋ยวเดี๋ยวสู้เลยแล้วกันสู้เลยแล้วกันโอเคมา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  สู้เลยสู้เลยเพลล่าอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ข้างล่างอือหืออยู่ข้างล่างมาเออเราจะใช้น้ำยากรดนะน้ำเยี่ยวน้ำเยี่ยวเออเออหวังว่าจะสู้ได้นะ เออผมผมไม่ค่อยได้ใช้พวกแส้เท่าไหร่อ่ะผมผม <laughs> ผมว่ามันใช้ยากอ่ะเออแส้แบบบางทีมันก็เออบางทีผมใช้แส้แล้วก็เดินไม่ออกบางทีก็มีนะไหนขอลองใช้หน่อย โอเค โอเค ผมคอยลดเกาะให้ summon ผมดีกว่า อ่า บอสแพนด้าเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ แค่ เออหลบมันให้ได้ แต่มันจะมาอันตรายตอนร่างสองนี่แหละ เออ ร่างสองนี่มันโหดจริง โหดจริง ขอฟาดหน่อย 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 เฮ้ย เออ ลืม summon แมงมุมน้อยกระจิตลิด <laughs> เจ้าแมงมุมน้อย ฮึบ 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 โอเค ผมต้องคอยทำ damage ด้วยวะ ไม่งั้น แย่แน่ ฮึบ โอเค น่าจะใกล้แปลงร่างแล้ว เดี๋ยวทิ้งระยะห่างก่อนดีกว่า ถ้ามันแปลงร่างเนี่ยมันจะพุ่งชนเราแบบ เออ ขี้แทบแตกอะ ขี้แทบแตกอะบอกเลย บอกเลย แล้วทำไมมันทิ้งระยะห่างกูจังเนี่ย <laughs> รังเกียจกูเหรอ โอเค โอเค มันแปลงร่างแล้ว มันแปลงร่างแล้ว อือโอเค มันจะอันตรายมาก มันจะอันตรายฝุดฝุด ฝุดฝุด ฝุดฝุด อันตรายสุดๆ อืม ลดเกาะไปสิ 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 ฮึบ โอเค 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 เรามาเก็บเลือด เออ อุ๊ย มันมีไอ้ต้นไม้ตามหลังอะ ไอ้ ไอ้ต้นไม้เล็กๆเนี่ย มันจะ มันจะขัดจังหวะผม เดี๋ยว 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 ฮึบ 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 มา มาเลย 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 เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่งพุ่ง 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 โอ้โห พุ่ง พุ่งไปชนมือ เฮ้ย เร็ว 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 โอเค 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 เดี๋ยวทำไมเดินไม่ออก เมื่อกี้มันเดินไม่ออก แดดไม่ออก แดดไม่ออก เดี๋ยว เดี๋ยว ไปแล้วเนี่ย เฮ้ย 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 อุ้ย แหลก แหลก เดี๋ยว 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 มัน มันแหลกจัง ฮึบ ฮึบ โอเค เก็บหัวใจ ผมต้อง ผมต้องไล่เก็บหัวใจวะ ไล่เก็บหัวใจวะ หัวใจตามทาง หัวใจตามทาง เก็บ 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 โอเค ออกมาสิ มาสิ มาสิ จุกนะ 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 ฮึบ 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 โอเค อุ้ย หัวใจตรงกลางนี่แม่งเยอะมากว่ะ อยากไปเก็บจัง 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 ขอเก็บหน่อยได้ไหมครับ ฮึบ อืม มา โอ้ ลูกน้องเรามันไปตีไอ้ตัวเล็กๆอยู่อะ เออ อย่า อย่า ต้องตีตัวใหญ่ๆสิ จะไปตีทำไมตัวเล็กๆ มันกระจอกไอ้ตัวเล็กๆอะ เฮ้ย ไปๆมาเลือดกูจะเต็มละ โอเค อุ้ย ผมต้องช่วยตีบ้างละ เพราะว่า summon ผมเนี่ยมันไปตีแต่ตัวเล็กๆ <laughs> ล็อกเป้ากูก็ไปตีแต่ตัวเล็กๆไอ้บ้าเอ้ย คือมา มา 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 โอเค โอเค ก็ไม่ค่อยสู้ยากนะ สู้ไม่ค่อยยาก เพราะว่าผมเคยสู้แล้วครั้งหนึ่งก็เกือบจะไม่รอดเหมือนกัน ตอนนั้นผมสู้แบบหัวใจทองไม่เต็มด้วย อืม คนอะไรจะเก่งขนาดนี้ คนอะไรจะเก่งขนาดนี้ ฮึบ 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 ลดกรด ลดกด เยี่ยว เยี่ยว เยี่ยวใส่เลย เยี่ยวใส่เลย เยี่ยวใส่ละ เยี่ยวใส่ลำ เยี่ยวใส่ลำ อืม อืม ตายซะ ตายซะเถอะ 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 ฮึบ ล็อกเป้าเลย ล็อกเป้าด่วนๆ ล็อกเป้าด่วนๆ อื เย้ โอ้ ก็ก็ไม่ค่อยตึงมือเท่าไหร่นะอืมตอนนี้ถ้าเราฆ่าเนี่ยเอ่อ dungeon จะเปลี่ยนเป็น dungeon ที่โหดกว่าเดิมแล้วก็ รู้สึกว่ามันจะอะไรนะ เออเปิดวัดด้วยอ่าแล้วก็เข้าไปทำบุญตักบาตรเออทำวัดทำโมได้นะ <laughs> ล้อเล่นโอเคตอนนี้ผมมีอยู่สองถุงนะเพราะว่าผมเคยสู้แล้วดังนั้น มาเดี๋ยวก่อนขออนุญาต quick stack ของก่อนรู้สึกของมันจะเต็ม เฮ้ยออกไปออกไปออกไป โอเคสิ่งเดียวที่ผมอยากได้ก็ คงจะเป็น item summon มันนะถ้า เออผมเปิดไม่ได้เนี่ยผมก็จะทำ bug นะใช้การออกเข้าใหม่แล้วก็เปิดใหม่นะอ่า เดี๋ยวเรามาดูถุงสองถุงแรกดีกว่าจะได้ไหมฮึบ โอ้อู้ได้ดาบมาอย่างนั้นเหรออืมถือว่าดีนะแต่ว่าไม่ใช่สายเราสิ ฮึบเอ้า ได้เลย ได้เลยแต่ว่าผมคงยังไม่ได้ใช้ตอนนี้นะเพราะว่าคุณผู้ชมดู สี่สิบเก้า damage กับ ห้าสิบเก้า damage มันต่างกันมากๆเดี๋ยวผมจะเอาไปใช้อีกช่วงหนึ่งนะที่มันจำเป็นอ่าซึ่งตอนนี้มันยังไม่จำเป็นนะอืมเดี๋ยวเราไปบุกวัดกันหน่อยดีกว่าอ่าลืมไปลืมไป item เอ่อเออเขาเรียกว่าอะไรตั้งแต่เล่นระดับโหมดความยาก Expert ขึ้นไปเนี่ยก็จะได้ item ที่เขาเรียกว่าเออสปอร์สปอร์เออใส่ไปมันเป็น item ที่ดีนะเนี่ยมันเป็นของสาย summon ด้วยถ้าผมจำไม่ผิดเออเห็นไหม summon นี่มันจะ summon ไอ้เขียวๆออกมานะแล้วเขียวๆเนี่ยก็จะโจมตีใส่ monster นะแบบมันจะพุ่งใส่อะถ้ามันมี monster โผล่อะ อ่ะเดี๋ยวค่อยไปทดลองแล้วกันนะเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อเคลียร์ของสักครู่หนึ่งนะก่อนอื่นก็เดี๋ยวเราจะไปที่วัดอ่าเดี๋ยวก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเรามารอ เอ็น พี ซี มันขายชุดเกราะก่อนดีกว่าเอ้ามันขายแล้วเหรอ อ๋อผมนึกว่ามันต้องรอมืดนะเนี่ย อ๋อเหมือนจะมี accessory หนึ่งที่จำเป็นต้องรอตอนกลางคืนใช่ไหม เออแต่ชุดเกราะเนี่ยไม่จำเป็นต้องรอตอนกลางคืนนะงั้น ซื้อมา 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 โอ้โห เฮ้ยมัน summon เพิ่มนะเนี่ยมัน summon ได้เพิ่มนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ ขออนุญาตเอาเฮ้ยมัน summon ได้ห้าตัว เออตอนแรกผม summon ได้สี่ตัวเนี่ยพอใส่เอาอันนี้มาอีก ปึ๊บอ่ะเป็นหกเนี่ยผมยังไม่ได้กินน้ำยาเลยนะ เอ้ย summon ได้เพิ่มอุ้ยดีดีดีคือดือคือดือคือดือนะไหนขอกินหน่อยเอามาเอามากินเล่นเลยแล้วกันไหนๆก็มีเยอะละ summon เจ็บตัว โอเคเดี๋ยวเรามาซื้อ accessory นี้อันนี้จะเพิ่ม damage ให้ summon สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอืม เออแล้วก็จะเพิ่มอัตราการติด knockback ให้กับ summon เราด้วยคือ summon ตีแล้วจะติด knockback เหรอเอ๊น่าจะมืดแล้วมั้งอ่ามืดแล้ว นี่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 อันนี้อ่าเพิ่ม summon อีกหนึ่งตัวนะอืมถือว่าดีมากๆเลยแล้วก็ แน่นอนเอาไป off ก่อน Defense ต้องมาแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการเดินทางไปวัดแล้วกันนะ เออในวัดเนี่ยรู้สึกมันจะไม่มีอะไรที่มันเป็นของที่ผมต้องการใช่ไหมเป็นสาย summon ที่ผมต้องการเนี่ยรู้สึกจะ ไม่มีนะ เออ เดี๋ยวขอเอาอ c เซสซอรี่ป้องกันใส่หน่อย <laughs> ตอนนี้คือโดนอะไรก็แทบตายแล้ว อืม ดังนั้น ระหว่างเดินทางเนี่ยขออนุญาตเอาเป็น เออของป้องกันตัวแล้วกันนะ โอเค ถึงแล้ว ตอนนี้ก็ เอ่อ เอายังไงดีล่ะ งั้นใส่อ c เซสซอรี่ที่มันช่วยทำ damage เลยแล้วกันนะ โอเค อือหือ เอาออกไปทีกูจะไม่โดนทีขี้แตกเลยเหรอ <laughs> โอเค summon เพิ่มได้กี่ตัวแล้วตอนนี้คุณผู้ชมดู summon ผมดิ มาโอเค ตอนนี้ในระหว่างเดินทางเนี่ยผมจะเอาอันนี้ไปด้วยนะ นี่เห็นไหมที่ตัดกับดักเนี่ย เอ๊ะสบายสบายสบาย เดินไปก็ตัดไปนะ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับเปิด เปิด เปิด อืมมาเลย มาเลย มาเลย เออ แล้วผมจะทำทำยังไงกับหนามเนี่ย ก็คงต้องเดินผ่านไปใช่ไหม โอเค ตัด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 อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยหืมเจ็บจริง เจ็บจริงอ่าอย่าลืม อย่าลืม อย่าลืม ผมขอกินน้ำยาอันนึงก่อน น้ำยามองเห็นแร่อ่ามันจะมองเห็นกล่องด้วยปึ๊บโอเค ในกล่องก็ มีที่เรียกเออกิจกรรม solar tablet นะ จะเรียก solar eclipse มา แล้วก็ เอ่อที่เอาไว้ summon บอส golem นะ โอเค โอ้โห โอ้โห คือว่า โหดจังวะ <laughs> โหดจังเลย อืมอืมอืม ผมต้องคอยให้ summon โจมตีว่ะคือถ้าผมมาโจมตีเองเนี่ยมันอาจจะลำบากก็ได้นะ โอเค ฮึบฮึบฮึบอืมตัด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 ให้ขาดตัดให้ขาดโอเค เจออะไรกันนึงพวกพวกหงไหนี่ผมก็ไม่ได้ทุบเลยนะ เออ <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย เอ่อชิ้นส่วนทำโซล่านะ เป็น solar fragment เอามาหน่อยก็ได้ เออ เดี๋ยวอนาคตเราอาจจะได้ลุยกิจกรรมโซล่าบ่อยนะ เพราะว่ามี item summon หนึ่งเป็นเอ่อของที่ drop จากกิจกรรมโซล่าเราก็ ค่อนข้างที่จะต้องการอยู่ โอ้ย ของเยอะเกินที่เก็บเก็บแล้วเฮ้ย ผมโดนหนามทีละหนึ่งเองเหรอเนี่ย เพิ่งรู้ว่าตัวเองแข็งแกร่งขนาดนี้ มีหีบไหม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  โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยน้ำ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  ไม่ระวังไม่ได้แล้ว ผมว่าผม <laughs> ผมว่าเอาอันนี้ออกหน่อยดีกว่าไหม damage summon เนี่ย เออ โอเค ขอ defense หน่อย ขอ defense หน่อย โอเค ตัดไป สู้มัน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  โอเค โอเค สวยงาม สวยงาม แล้วเมื่อไหร่ผมจะถึงห้องโถงใหญ่เนี่ย อึ๊บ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 ขอผ่านหน่อยขอผ่านนะครับขอผ่านนะครับโอเคถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงโถงใหญ่แล้ว เคลียร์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 กับดักเคลียร์กับดักเคลียร์กับดัก โอเค แล้วเราก็ปิดห้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา <laughs> โอเคปิดห้องก่อนปิดห้องก่อนฮึบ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 เรียบร้อยโอ้โหแค่นี้ถือว่า สบายแล้วนะกับดักเราทุบหมดแล้วใช่ไหม โอเคคงจะเป็นอย่างนั้นอืมโอเคเฮ้ยทำไมห้องมันเล็กจังเลยอะ ห้องมันเล็กไปปะเออ พร้อมหรือยังพร้อมแล้วก็ มาฮึบโอเค คือโกเลมเนี่ยมันจะไม่สามารถอุ้ยแต่มันพ่นไฟได้นี่หว่ามันจะไม่สามารถทำอะไรเฮ้ยเดี๋ยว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  ผม ผมปิดกั้นรูตัวเองโอเค ฮึบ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 คือว่า summon ผมมัน <laughs> โกเลมมันจะทำอะไรเราไม่ได้เลยนะถ้าถ้าเราต่อยมือตีตีมือมันเนี่ยเห็นไหม ตีมือมามันก็เด้งกลับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแต่ว่าเริ่มเจ็บละ <laughs> เอ๊ะสปอร์ไม่ได้ติดตามใส่ monster เหรอเนี่ยอ๋อสปอร์ค่อยๆตามใส่อยู่คือว่าเราต้องตีมือให้แตกนะไม่งั้นถ้าเข้าร่างสองเนี่ยมือมันถ้ามือมันยังอยู่เนี่ยมันจะโหดมากใช่ไหมผมเข้าใจถูกหรือเปล่า เหมือนจะเคยเห็นอย่างนั้นมา โอเคตีตีมือมัน summon อ้าวเด้ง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  ตีมือมันตีมือมัน ผมคอยลดเกาะให้ดีกว่าคือปึ๊บอ่ามี summon นี่มันดีจริงเลย ตีมือมันตีมือมันอย่าไปตีอย่าไปตีตัวมันสิ โอเคมือแตกแล้วหนึ่งมือแตกแล้วหนึ่งนี่แหละเจ้าอาวาสที่เราจะมาตบด้วยอืมอืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรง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 แห้งเติบแห้งเติบแห้งเติบแรงมากแรงมาก เราจะมัวยิงเฉยๆไม่ได้ละฮึบ ฮึบหรือว่าน้ำยาผมโอ้น้ำยา buff หมด buff ผมหมดนี่เอง buff ผมหมดนี่เอง buff ผมหมดคุณผู้ชมผมตาย เดี๋ยว เธอไปลิงมือชาร์จมาตอนนี้กูกำลังจะน็อกแล้ว อู้เดี๋ยวข้อความเข้าโอเคเดี๋ยวเรามาทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่สำหรับสาย summon เราดีกว่านะครับผมนั่นก็คือการสู้ Empress of Light แต่มันต้องเป็นตอนเช้านะสิถึงจะสำเร็จของสาย summon ที่แท้จริง <laughs> ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาสู้ Empress of Light ตอนกลางคืนกันก่อนนะเออเพื่อจะหาพวกเออแส้ดีๆ item ดีๆมาใช้ในการต่อกรกับ Empress of Light ตอนเช้านะเออการที่จะ summon Empress of Light ได้เนี่ยต้องมีผีเสื้อตัวนี้ซึ่งมันมีลักษณะอย่างนี้ผีเสื้อตัวนี้เนี่ยจะปรากฏเอ่อใน biome Hollow เท่านั้นนะซึ่งจะเกิดตอนประมาณเออหนึ่งทุ่มครึ่งหรือเปล่าหนึ่งทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนนะเออจะหาได้ตอนคืนเท่านั้นนะแล้วก็ใน biome นี้ด้วยอ่าซึ่ง เออมันข้ามยังเนี่ย ค่ำอย่างวะ ถ้าค่ำแล้วก็บัฟมา อืม ผมจับมาเก้าตัวเองนะ คือไม่มีเวลาจับอะ่ะ เออ มา นี่ จักรพรรดิแห่ง เอ่อ ผู้ปกปักรักษาผืนป่า เออปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้มันจะโหดมากเลยนะ ถ้าเราสู้กับนางตอนเช้าเนี่ย ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาฝึกสู้กับนางในตอนคืนกัน อืม พยายาม เอ่อ ไม่โดน damage ให้เยอะที่สุดนะ เอ้ย ไม่ใช่ พยายามหลบ เอ่อ การโดน damage อือหือ จุกจุกจ้า จุกจุกจ้า ชิวๆอ่ะ เมื่อกี้ถ้าเป็นตอนเช้าเราแพ้อะไรนะ เราจบเลยฮึบโอเค อุ้ย โดน โดนแสง โดนแสงสายลุง อุ้ย เจ็บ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  อือหือ ผมคิดว่าโดน ต้องโดนหัวหัวแสงนะเนี่ย แม่งโดนปลายแสงก็เจ็บนะเนี่ย โอ้โห มา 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 เดี๋ยวมันจะพุ่ง เดี๋ยวมันจะพุ่ง โอ้โห โอ้โห สู้ยาก สู้ยากมาก สู้ยากมาก ฮึบ อืม โอเค ลดกด ลดกดไป ลดเกาะ ลดเกาะ อุ้ย แหลก แหลก มีกระตุกเล็กน้อยถึงปานกลาง มีกระตุกเล็กน้อยถึงปานกลาง ฮึบ อุ้ย น่าจะสู้ไม่ได้วะ <laughs> ดูจากสภาพแล้ว น่าจะสู้ไม่ได้ ฮึบ โอเค ผมโดน damage หนักมากอะ่ะ โอ้โห นี่ขนาดตอนกลางคืนนะเนี่ย ถ้าตอนเช้า จะเหลืออะไรล่ะ อือหืออุ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่า อย่าโดนปลายแสง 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 โอ้ dash ไม่ติดเมื่อกี้ อึบ หลบ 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 โอ้โห ผมโดนแสงว่ะ ผมโดนแสงว่ะ ผมไม่ได้หิวแสงนะ เอาแสงไม่ทำไมเนี่ยฮึบ เอื้อ โอเค ตัวเล็กตัวน้อยมันชนด้วย <laughs> เอ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะได้แล้ว จะได้แล้ว จะได้แล้ว เร็ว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 เดี๋ยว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 หลบหลบหลบอืมอืมอืมเฮ้ยวู้ฮู้ ชนะแล้ววู้ฮู้ นี่ขนาดตอนกลางคืนนะเนี่ย กูยังโดน damage เยอะขนาดนี้ตอนเช้ากูจะเหลือขี้อะไรละเนี่ย โอเค เดี๋ยวถุงบอสมันมีอะไรบ้างวะผมไม่รู้ว่ะ รู้สึกมี เออแส้ที่ผมอยากได้ใช่ไหมฮึบ โอ้โอ้ได้เทมเวทมาว่ะ โอ้ไม่เฟี้ยวเลยไม่เฟี้ยวเลย อุ้ย อุ้ยเดี๋ยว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  อุ้ยอันนี้มันบินได้ไม่จำกัดอย่างนั้นหรือ มันบินมันบิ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 นได้ไม่จำกัดคุณผู้ชม เฮ้ยบินได้ไม่จำกัดวู้ฮู้สบายแล้ว อย่างนี้สู้ตอนเช้าก็สบายละสิเดี๋ยวต่อไปเราจะมาตามหาหนอนสีฟ้ากัน ชื่อว่า Truffle Worm หรือเปล่า เออ น่าจะ Truffle Worm นะครับ มันจะเกิดใน biome เห็ดอย่างนี้เลย อ่า เป็นหนอนสีฟ้าที่จะสังเกตได้ง่ายมากๆนะหนอนตัวนี้มันมีความสามารถคือเราจับมันมาแล้วก็เอาไปตกที่ เอ่อทะเลสาบนะมันก็จะมีบอสดุกฟิตรอนให้เรามาสู้เออให้เราสู้ด้วย ดังนั้นอ่าแน่นอนภารกิจต่อไปผมจะทำการตบบอสดุกฟิตรอนอยากจะได้ปีกมันมาเออปีกมันเนี่ยความเร็วสูงมากๆคุณภาพดีสุดๆไปเลยคือการจะเร่งให้มันเกิดเนี่ยอาจจะต้องวางเออตะเกียงนะแล้วก็กินน้ำยา battle ด้วยก็ได้แต่พวก monster รอบข้างเนี่ยก็จะเกิดบ่อยเหมือนกันนะเออเห็นไหมแม่งมากันเต็มเลยเนี่ยแล้วข้างๆแม่งเป็น biome corruption ด้วยไอ้ห่าเอ้ย เอ้ยมันหนี ก็หนึ่งตัวไปเลยสิครับเอ้ยข้างล่าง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 อีกหนึ่งตัวข้างล่างอีกหนึ่งตัวอย่าพึ่ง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 หนีแน่หนีแน่หนีแน่หนีแล้วแหละหนีแล้วแหละเฮ้ยมันนอนตายเหรอวะมันนอนตายเหรอวะเฮ้ยเข้าไปเอาไม่ได้ไอ้เหี้ยกูเข้าไปเอาไม่ได้ สองตัวพออืมถ้าไม่ได้ก็เออเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มต่อตอนนี้ขี้เกียจละมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยคือว่าเราได้ปีกเออของอันนี้มาแล้วนะเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นแล้วตอนเนี้ย ปีกอะไรอะไม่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 ใช่ปีกมันคือ item ช่วยบินของเออ Empress of Light นะเออดังนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าจะบินหนีมันไม่ทันนะอืมตอนนี้คือเรา บินแบบนำหน้ามันอะ <laughs> นำหน้ามันอะเออแต่พอร่างสองร่างสามนี่ก็ไม่แน่นะว่าใครจะนำใครเออถ้าเรายิ่งได้ปีกความเร็วสูงของบอสเออฉลามมาอีกเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เราบินได้แบบมหากาพย์มากเลยนะเออแล้วพออ้าวปาร์ตี้หมดโอเคฉันไม่ได้ร่วมปาร์ตี้อะไรปะโถเอ้ยมัวแต่สู้กับบอสอืมอืมพูดถึงไหนแล้วโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  อือหือโอ้โหเดี๋ยวต้องไปหานินจาเกียร์แล้วเวลาพุ่งแม่งชอบพุ่งชนสิ่งกีดขวางแล้วมันก็เด้งกลับมาเออ คือว่าถ้าเราเออได้ปีกฉลามมาเนี่ยเราจะบินด้วยความเร็วสูงได้ดีมากๆรวมถึงเออ item ที่ผมได้มาจาก Empress of Light ในตอนกลางคืนเนี่ยก็ยิ่งดีเลยนะงั้นผมต้องเอาปีกมาให้ได้นะเออแล้วผมจะไปสู้ Empress of Light ตอนเช้ากัน ทิ้งระยะห่างเข้าไว้อย่าให้มันใกล้ตัวฮึบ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 โอเคอุ้ยอุ้ยโอ้โหพายุเจ็บเจ็บเลยเจ็บเลย มามาเราบินเร็วนะเราบินเร็วยังไงมันก็บินตามเราไม่ทันเออแต่อยู่ที่ว่าเราจะไปติดอะไรหรือเปล่า เออแปลงร่างยังแปลงร่างยังผมไม่ผมไม่เคยสู้กับบอสตัวนี้ร่างสามมาก่อนเลยอะเฮ้ยเคยสู้อยู่แต่ว่า สู้ชนะเปล่าวะ เออดูจากสภาพแล้วน่าจะไม่โอ้ยเจ็บฉลามมึงแรงเกินไปละแปลงร่างยังแปลงร่างยัง อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งแปลงร่างนะอย่าพึ่งแปลงร่างนะ คือโอ้โหฟองสบู่มึงโกงเกิน เค เค เฮ้ยหลบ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 แปลงร่างยังแปลงร่างยัง อาจจะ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 อ้าวอ้าว พายุพายุพายุฉลามโอ้โหเฮ้ยมันแปลงร่างแล้วมันแปลง แปลงร่างแล้ว โอ้โห ขี้กูแตกจะตายแล้วจะตายแล้วไม่ใช่มันเนี่ยกูเนี่ยกูเนี่ยเร็วข้างเขาตีมันดิข้างเขาตีมัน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 ลูกตีมันลูกตีมันตีมันวู้ฮู้ โอ้ มาดิ มาดิ โอ้ยนุ่งครับพี่จะจิกกูตาย <laughs> วู้ฮู้ วู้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 เดี๋ยว save เกมก่อนเลย save เกมก่อน <laughs> save เกมก่อนเลย
โอเค ตอนนี้เรามีถุงบอสแล้วหนึ่งถุง ซึ่งถุงเดียวเนี่ยมิอาจจะได้ปีกได้ ดังนั้นผมจะใช้เทคนิค bug อืม เริ่มจากการ เอ่อ ไปปิด auto save ก่อน อ้าว ก็ปิดอยู่นี่หว่า <laughs> ดังนั้น เรามาเปิดกันจนกว่าจะได้ถุงบอส ถ้าเราไม่ได้ก็แค่ออกเกมเข้าใหม่ออกแบบเลื่อนปื๊ดลบทิ้งเลยอะไม่ใช่ลบเกมทิ้งนะ <laughs> ปัดมันออกจากหน้าจออ่ะ เออคุณผู้ชมน่าจะรู้อยู่แล้ว ถุง อุ้ย ถุงเหี้ยอะไรวะเนี่ย ปัด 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 เย้ อุ้ย ได้สองอันเลยอะ เย้กูก็มีโชคเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าไม่ว่าอะไรขอมา off สักหน่อย เอาเป็นเออผมจะเล่นเป็น damage แล้วกันนะ เพราะว่าการที่เราจะสู้กับ Empress Of Light ได้เนี่ย ก็เน้นแต่ damage อย่างเดียว หรือจะเอาคิ เอาเอาคิก็ดีเอา damage เอา damage ดีกว่า <laughs> เพราะว่าผม off ทุกอย่างเนี่ยเป็น damage หมดแล้ว เอ้า เดี๋ยว กูไป โอ้โห กูไปกดรองเท้า กูอยาก defense โอเค โอเค <laughs> รองเท้ามันยิ่งแพงๆอยู่ ก่อนที่ผมจะไปสู้กับ Empress of Light ในตอนเช้าเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาต เอ่อ มาทำอาวุธนิดนึงนะ เป็นอาวุธที่ผม ผมอยากจะมีไว้ เอ่อ ในตอนสู้บอส Empress of Light นะ นี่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 ปืนโลมาถึงมันจะไม่ใช่สายผมนะ แต่ว่าผมจะเอามันมาใช้ควบคู่กับ เอ่อ ลูกกระสุนลดเกราะนะดังนั้น เอ่อ ไอเทมเวทนี้เนี่ยผมจะไม่ใช้แล้วนะ อ่า เพราะว่าเราจะใช้ปืนในการลดเกราะแทน ดังนั้นดูส่วนผสมซิว่ามีอะไรบ้าง เออ ต้องใช้ Soul of Might เออ ฉลามปืน ชิ้นส่วนปืน ปืน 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 โอเค สงสัยเราต้องไป ฟาร์มฉลามว่ะคุณ เออ เดี๋ยวก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปฟาร์มฉลาม เรามาซื้อ เออ ส่วนผสมจาก เออ คุณลุงหน่อยสิ โอเค อุ๊ย อะไรเนี่ย กูไม่เคยซื้อเลยเหรอ <laughs> กูไม่เคยซื้อเลยเหรอ โอเค แล้วก็ไป ไปไหนวะ ไปฟาร์มฉลามปะ อ่า โอเค ถ้าเราจะฟาร์มฉลาม ส ส ส ฉลาม โอเค เอา เออทานตะวันออกไป เพราะว่ามันจะทำให้ เออ monster เนี่ยเกิดน้อยนะ ก็ขุดออกไปเลย ขุดออกไปเลย ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น เดี๋ยวเราก็มาวาง เออตะเกียงเร่งอัตราการเกิดดีกว่า กินน้ำยา buff ด้วยเลยก็ดีนะ อึบ อึบ โอเค แล้วก็ใช้ summon สุดเทพของเรา หืม มาเลย มาเลย คือเราต้องเอาตัวจุ่มด้วยปะ ฉลามถึงจะเกิดเนี่ย เออ มันจะเป็นอย่างนั้นนะ เกลือ หุ้ย ฉลามมาแล้ว นี่นี่นี่ฮึบ อ่า drop แล้วหนึ่ง drop แล้วหนึ่ง อ่า drop ไหม drop ไหมอ่า drop อีกหนึ่ง ตัวที่ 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 ตัวที่สาม เยี่ยม เหลือกันเดียว เหลือกันเดียวเท่านั้นเหลือ อุ้ยมาแล้ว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 ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายเยี่ยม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 กลับเลยกลับเลยโอ้โหอยู่จนจะเช้าแล้วเนี่ย <laughs> อยู่จนจะเช้าแล้วโว้ย แล้วก็ปืนปลาฉลามเรียบร้อยนี่มันของดีสุดๆไปเลยนะเนี่ยแล้วก็แล้วก็เราจะเอามาใช้ควบคู่กับนี่ เออไอชออีชอนะเออ item เออลดเกาะเออเอามารวมกับลูกกระสุนแล้วก็จะได้ประมาณ เท่าไหร่วะไม่รู้อ่ะเดี๋ยวขอ stack หนึ่งก่อนแล้วกัน stack หนึ่ง stack หนึ่งโอเคกลับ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  เรียบร้อยแล้วเราก็เอามารวมกับเอ่อเอาลูกกระสุนมารวมกับนี่ item ลดเกราะเรียบร้อยปืนเราก็จะสามารถยิงเอ่อลูกกระสุนที่มันลดเกราะ monster ออกไปได้นะเดี๋ยวผมจะใช้ปืนนี้นะกับเอ่อค้างคาวของผมมาในการต่อกรกับบอส Empress of Light ในตอนเช้า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราเช้าก่อนเดี๋ยวผมจะไปลากคอมันมาตบกลางสี่แยกเลย
โอ้อะไรวะตายแก เฮ้ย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 ชนะชนะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยของจริงของจริงของจริง